สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะจะมาบอกวิธีการให้กำลังใจตัวเองค่ะ เมื่อคุณรู้สึกท้อ และนี่ก็เป็นคำถามที่ทักเข้ามาบ่อยมากๆนะคะ ที่ถามเข้ามาว่าเกิดรู้สึกท้อแท้จังเลยตอนนี้จะทำยังไงดี วันนี้ก็เลยทำคลิปวิดีโอนี้นะคะ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ
เมื่อเรารู้สึกท้อให้นึกถึงเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ และนี่คือพื้นฐานในการดึงตัวเองขึ้นมาค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราตั้งเป้าเอาไว้ว่าเราจะเลี้ยงดูพ่อแม่ให้ได้ ให้ทีมงานเราประสบความสำเร็จ ให้เราตั้งคำถาม 2 คำถามนี้กับตัวเองค่ะ ข้อ 1 อะไรจะต้องเกิดขึ้นเพื่อให้ฉันประสบความสำเร็จในเป้าหมาย
ที่เราถามคำถามนี้นะคะ ก็เป็นเพราะว่าเราจะรู้ทันทีเลยนะคะว่าเราจะต้องรีบไปทำอะไร เพื่อให้เป้าหมายนั้นสำเร็จค่ะ เราจะไม่มีอารมณ์อยู่ในห้วงแห่งความท้อแท้นะคะ เพราะเราจะต้องรีบไปลงมือทำค่ะ เพื่อให้เป้าหมายนั้นประสบความสำเร็จและเป็นจริงค่ะ ข้อที่2นะคะ เมื่อฉันได้รับผลลัพธ์นั้นแล้ว ถึงเป้าหมายนั้นแล้ว ฉันจะรู้สึกอย่างไร ที่ต้องถามคำถามนี้นะคะ เพราะเราจะเอาอารมณ์และความรู้สึกการจินตนาการของเราค่ะ สวมวิญญาณแห่งความสำเร็จ ในสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น จะช่วยทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้รวดเร็วและเป็นจริงได้ค่ะ ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมแบ่งปันสิ่งดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนของคุณนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe ในช่อง YouTube และกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ Facebook Fanpage นะคะ อย่าลืมกด Follow และกด See First เพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆที่โค้ชพิวนี่จะนำมามอบให้ค่ะ